วันแห่งความหวังของประชาชนในทุกเดือนนะคะ เดือนละ 2 ครั้งมางวดนี้ค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ รางวัลที่ 1 นะคะ ออกเลข 912307 รางวัลเลขท้าย2ตัวออก 97 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าคนบันเทิงทั้งเจ้าประจำและเจ้าใหม่เนี่ยมีใครมีโชคกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปส่องกันค่ะ เริ่มกันที่เจ้าประจำคนดวงเฮงนะคะ นักร้องลูกทุ่งพี่มนต์สิทธิ์ คำสร้อย มางวดนี้เจ้าตัวถูกเลขท้าย 2 ตัว 11 ใบนะคะ รับเงินไปเหนาะๆ 22,000 บาท โดยโพสต์ผ่าน Facebook นะคะว่าถูกไม่เยอะครับ ถูกพอหอมปากหอมคอนะคะ มาต่อกันที่แม่แก้วกันบ้าง แม่แก้วนี่ก็ถูกบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แม่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์ที่งวดนี้ถูกเลขท้าย 2 ตัว 97 จำนวน 10 ใบ รับไป 20,000 บาท รับตรุษจีนกันเลยค่ะ
แหม่มีคนดวงดีนะครับก็ต้องมีคนน้ำตาตกครับเจ้าแม่หวยอย่างอาภาพรนครสวรรค์ก็ได้โพสต์คลิปซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 98 แต่อย่างที่เห็นนะครับมันออก 97 ไงเจ้าตัวถึงกับร้องออกมานะครับว่าต้องทำตัวยังไงรับเงินกับใครดีนะครับ ต่อด้วยนักแสดงตลกอย่างหนูเล็กก่อนบ่ายก็ได้โพสต์คลิปโชว์ลอตเตอรี่หลายใบพร้อมแคปชั่นนะครับว่าครั้งแรกในชีวิตอยากกรี๊ดดังๆหลายคนนะครับอ่านแคปชั่นก็คิดว่าโอ้โหเจ้าตัวดวงดีถูกแน่นอนแต่พอฟังถึงในคลิปนะครับขำกันดังลั่นเลยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ถูกนั่นเองฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ